กำลังใจแน่นเอียด บอยปกรณ์ขอโทษคนรอบข้างหลังติดโควิด-19 เป็นข่าวล่าสุดเมื่อพระเอกหนุ่มมาดทะเล้นบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ประกาศใน IG ว่าติดโควิด-19 พร้อมขอโทษในความไม่สะดวกโดยเจ้าตัวได้ชี้แจงรายละเอียดในไทม์ไลน์และอาการเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์มีข้อความว่าแจ้งให้ทราบครับขอให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงนะครับวาเลนไทน์เดย์ของฉันในที่สุดก็เกมซึ่งในข้อความในโพสต์ได้ระบุว่าขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับตัวผมได้รับทราบนะครับผมเพิ่งได้รับผลการตรวจโควิดแบบ PCR test วันนี้ว่าผลเป็นบวกผมติดโควิดนะครับผมเพิ่งจะมีอาการเจ็บคอมึนๆหัวคล้ายจะมีไข้อ่อนๆกลางดึกเมื่อคืนที่กลับบ้านวันนี้เลยไปตรวจผลเป็นบวกและกำลังเข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนครับเลยมาแจ้งให้ทุกคนทุกท่านที่ได้พบเจอกับผมในช่วงที่ผ่านมาได้ทำการสังเกตอาการของตัวเองกันด้วยนะครับผมขอโทษและขออภัยทุกท่านมาณที่นี้รวมถึงขอโทษสำหรับทุกงานหลังจากนี้ที่อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยครับยังไงผมจะรีบติดต่อส่วนตัวไปขออภัยในความไม่สะดวกครับงานนี้เฟย์พรปวีณีรสิงห์สาวน้อยผู้เป็นที่หนึ่งในดวงใจของเฮียบอยก็ได้เข้ามากดหัวใจพร้อมส่งพลังรักก้อนใหญ่ให้อย่างรวดเร็วทั้งนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงและเพื่อนๆแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้กับพระเอกหนุ่มเป็นจำนวนมากโดยผลการตรวจของเฟย์พรปวีก็พบว่าผลตรวจ ATK แล้วเป็นลบ